ว่างไม่อัดวิดีโออ่ะ
นี่ไงอัดวีดีโออยู่นี่ เห็นไหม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 
สวัสดีสงกรานต์ค่ะ
เฮ้ยบีไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นาน
เออ มีไว้เซลฟี่ มาเซลฟี่กัน
เฮ้ย bye bye เร็ว
ฮัลโหล bye bye ป้ายังไม่ได้กอดไม่เอา
เออ มาอัว ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อ๋อ ไปไหนมานะ เอ๊ะ หมดแล้วเนี่ย
สาวๆต้องเป็นโซโซ
เออ
อัดวิดีโออยู่ใช่ไหม
ตามแน่ ฮะ
สร้างยูทูบเลย ดังแน่
จริงอะแน่สาวๆลง YouTube เลย
อย่างนี้แค่ดังแน่
มาอีกแล้วหนึ่งนาง ป้ากำลังว่างตอนนี้ออเดอร์ไม่มาที่ป้าเลย เด็กเสิร์ฟวุ่นกันใหญ่ เด็กเสิร์ฟที่นี่มีแต่คนสมบูรณ์นะ <laughs> ใช่ไหม มีแต่คนสมบูรณ์ อันนี้ยิ่งอร่อย
จ้า
ที่รักที่รัก
เอา ได้
ที่รักใครไม่รู้แต่มา <laughs>
ไม่รู้
อ๋อที่รักพี่ม่อน
แกงคั่วไป
เห็นไหนบอกว่ามีไก่ย่าง
รถไก่ยาว
โอ้ รับออเดอร์แล้วครับทำงานทำงาน เอา bye bye ทีเร็ว
บ๊ายบาย
เหนื่อยวันนี้
หาเงินกับตายที่เคยให้แรกอะ ไม่รู้เบียร์ไปเถอะมึงต้องพา ดาวพาไปกา
ไม่
ไม่เอาแล้วใส่แล้วมาเปิดเพลงสงกรานต์เลย
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เอาหันมาหันมา
ทำไมหน้าเขาอย่างนี้
เอาเห็นไหมกล้องเขาสวยเห็นไหม
หน้าเขา
กล้องขี้กระลัวนะนี่โทรศัพท์ขี้กระลัว